สวัสดีครับทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น Microsoft Excel Series อีกตอนหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้ผมจะนำเสนอการใช้งาน Microsoft Excel ในลักษณะของเอาเป็นเรื่องของการตั้งค่าเริ่มต้นนะครับในการใช้งาน Microsoft Excel ให้มีประสิทธิภาพนะครับคลิปนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ใช้ Excel แบบพื้นฐานนะครับว่าคุณควรจะทำการตั้งค่าอะไรบ้างนะครับเพื่อให้การใช้งานของเราเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าปัญหาต่างๆที่ท่านเคยเจอเนี่ยนะครับก็น่าจะมาปรับปรุง กันนะครับซึ่งใน Excel วันนี้นะครับก็เดี๋ยวทุกท่านนะครับก็เปิดตัวโปรแกรม Microsoft Excel ขึ้นมานะฮะ ซึ่งถ้าเราเปิดตัวโปรแกรม Microsoft Excel ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ใน Workbook ที่เราเปิดขึ้นมาเปล่าๆตรงนี้นะครับนะ Excel เนี่ยเขาจะมีการตั้งค่าของเขานะครับซึ่งสามารถตั้งค่าตามกันได้นะครับ คลิกที่ Office Button นะครับที่มุมบนด้านซ้ายแล้วก็ที่ Excel Option ครับ เดี๋ยวมาลองดูในส่วนนี้กันนะครับในส่วนของ Excel Option จะเป็นการตั้งค่าโดยเป็นพวกค่าตั้งต้นพื้นฐานนะครับซึ่งจะมีผลกระทบกับตัวโปรแกรม Microsoft Excel นะฮะโดยผมจะขอโฟกัสไปที่ส่วนสำคัญนะครับที่จำเป็นแล้วก็ถ้าหากเราตั้งค่าแล้วเนี่ยมันจะมีประโยชน์ในหลายๆด้านนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพูดอธิบายให้ฟังนะครับอันแรกครับเมื่อเข้ามา ตั้งต้นปุ๊บเนี่ยนะครับในส่วนของ ส่วนที่เรามักจะทำการตั้งค่าไว้นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ก็คืออันแรกนะครับตอนที่เรา new workbook ขึ้นมาเนี่ยบางท่านจะมีปัญหาว่าเอ๊ะตอนเปิด Excel ขึ้นมาปุ๊บโอ้โหต้องเปลี่ยนฟอนต์อยู่เรื่อยเลยนะครับเอ๊ะเราจะทำยังไงถึงจะตั้งค่าฟอนต์นั้นนะครับก็คือสามารถเข้ามาเซตได้ที่ตรงนี้นะครับในส่วนของ font size ก็ดีนะครับหรือว่าต้องการจะใช้ฟอนต์อะไรก็สามารถ drop down นะครับคลิกเลือกได้ว่าท่านต้องการจะใช้ฟอนต์อะไร นะครับเป็นค่าตั้งต้นบางท่านอาจจะชอบใช้ฟอนต์ บางฟอนต์นะครับก็เลือกเอาแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ size นะครับว่าเอ๊ะตอน print Excel เนี่ยโอ้โหฟอนต์มันเล็กจังเลยนะครับอยากจะตั้งค่าฟอนต์ให้มีค่าตั้งต้นเป็นเท่าไหร่ก็สามารถเซตเอาที่ตรงนี้ได้นะครับจะได้ไม่ต้องมาปรับเปลี่ยน ตอนหลังนะครับและส่วนอันนึงที่ผมใช้อยู่เป็นประจำก็คือ include this many sheet นะครับก็คือเอ๊ะจะให้ Excel เนี่ยตั้งค่าตั้งต้นนะครับสำหรับ workbook เนี่ยให้มีกี่ worksheet นะครับสำหรับผมใช้ไปแค่1นะครับแต่ถ้า default อาจจะเป็น3 sheet นะครับ คือผมมองว่าถ้าหากว่า โดยปกติแล้วเนี่ย workbook ถ้าโดยปกตินะครับก็คือผมโดยส่วนตัวผมใช้แค่1ซะเยอะนะครับแต่ว่ามีหลาย ๆ ครั้งที่ ทำงานแบบหลายหลายๆชีต10ชีตอะไรต่างๆ ก็มีนะฮะซึ่งถ้าสมมติว่าเป็น worksheet เยอะๆเนี่ยผมมักจะบางทีผมเกิดจากการ copy อะไรต่างๆ ผมไม่ได้เป็นการ new ขึ้นมาเอง นะครับผมไม่ต้องการเหมือนเป็น worksheet เปล่าๆขึ้นมา ผมชอบจัดการด้วยตัวเอง ดังนั้นอาจจะ initial ไว้แค่1ชีตก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราใช้แค่1นะฮะแต่ว่าเรามีชีต3เนี่ย3ชีตนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าชีตเดียวก็น่าจะช่วยลดพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลให้น้อยลงนะครับ ประเด็นต่อมาครับ เรื่อง username ตรงนี้มีความสำคัญเช่นกันนะครับ อย่างเช่นเวลาเรา insert comment ก็ดีนะครับ หรือว่าเวลาเราเซตเรื่อง track change ก็ดีมันจะเอาชื่อตรงนี้เข้ามา บางท่านติดตั้งโปรแกรม อาจจะไม่ได้ตั้งชื่อไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้ recommend เลยว่าควรตั้งชื่อไว้นะครับว่า username ชื่ออะไรนะครับอันนี้ในส่วนที่สำคัญตรงนี้นะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ผมพามาดูในเรื่องของ ช็อตที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเซฟครับ บางท่านจะมีปัญหาว่าเอ๊ะตอนที่เราเซฟข้อมูลแล้วเนี่ยนะครับ ปัญหาก็คือว่าเอ๊ะ บางทีเครื่อง hang นะครับ หรือว่าอยู่ดีๆนะครับ โปรแกรมหรือว่าเครื่องปิดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดยที่ไม่ทันได้เซฟนะฮะ Excel เขาจะมีเรื่องของ Auto Recovery อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง default ของเขาเขาจะเซตไว้ที่ 10 นาทีหมายถึงว่า 10 นาทีปุ๊บจะทำการบันทึกเก็บไว้ที่ที่หนึ่งนะฮะ ซึ่งถ้าหากเราผมมองว่าโอ้โห10 นาทีนี่มันเยอะนะครับ ซึ่งเวลาทำงานเนี่ยบางทีผม 10 นาทีโอ้โหทำอะไรได้ตั้งเยอะ ถ้าสมมติว่า 10 นาทีปุ๊บเซฟเนี่ยอาจจะเป็นระยะเวลาที่ยาวนานเกินไป ดังนั้นตรงนี้ครับ ผมก็เลยมองว่าเฮ้ย5นาทีก็พอนะครับ5นาทีก็ น่าจะพอดังนั้นก็คือถ้าในมุมมองเนี่ยก็คืออาจจะปรับให้เล็กลง นะครับ เพื่อให้สามารถกู้ไฟล์ที่ล่าสุดได้มากที่สุดนะครับ ดังนั้นนี่ก็คือ Auto Recovery นะครับ ส่วนอีกอันนึงครับ Default File Location นะครับ Default File Location หมายถึงว่าที่ที่จะเป็นค่าตั้งต้นในเวลาเรา Open ก็ดีนะครับ ไฟล์แล้วก็ Open ก็ดีนะครับ หรือว่าตอนที่เรา Save ก็ดีนะครับ เขาจะดึงเอาค่าตรงนี้มาเป็นค่าตั้งต้น บางครั้ง ถ้าโดยปกติมันจะเซฟไว้ที่ Document นะครับ หรือว่า My Document ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งถ้าหากในทางในการบันทึกของเราเนี่ยบางทีผมก็เซฟในไดรฟ์ D ตลอดเลยนะโฟลเดอร์นี้ตลอดเลยนะครับ ผมก็ initial ค่าไว้ ก็น่าจะทำให้ทำงานเร็วขึ้น ไม่ต้องกดหลายทีถูกไหมครับ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่า สนใจนะครับในการจะตั้งค่านะครับ ซึ่งถ้าหากเราทำการ เซตค่าตรงนี้หลังจากติดตั้งโปรแกรม Microsoft Excel แล้วเนี่ยก็น่าจะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ดังนั้นในส่วนของ การตั้งค่าต่างๆ ตรงนี้นะครับ ก็ในคลิปนี้ก็คงแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งถ้าหากสมมติว่าทุกท่านนะครับ ถ้าหากทุกท่านเนี่ยมีข้อสงสัยนะครับ หรือว่าอยากได้เนื้อหาอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเมลมาคุยกันได้ที่ training@9expert.co.th นะครับสำหรับวันนี้ก็คงไว้เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวติดตามคลิปของเราถัดไป ขอบคุณครับ